สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง เห็นดำๆนี่โอ้ยมาเช้านี่ น้องสะใภ้ไปตลาดมาเนาะพี่น้องไปได้เห็ดตับเต่าเนาะเห็ดตับควาย เห็ด มีสามอย่างด้วยค่ะพี่น้อง บ้านแม่ครัวบ้านนอกเอิ้น แม่ครัวบ้านนอกเอิ้นเห็ดเผิ่งท่าม เห็ดตับควาย <laughs> เห็ดตับเต่านะพี่น้องเนาะเนี่ย น้องซื้อมาอย่างแบบ โอ้ยดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิแกงเราสิแกงเองเนาะค่ะ นี่ผักสิมีผักอันอีตูผักติ๋วเนาะค่ะเนาะผักติ๋วใส่ อย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยแล้วกำลังตำพริกอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็สิแกงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิแกง ถ้าเบิ่งบัดเราแกงนะพี่น้องเนาะเราล้างเห็ดสะอาดเรียบร้อยล้าง อันน้ำเกลือแล้วค่ะอ่อนๆจังซี่บ่ต้องไปใส่น้ำปูนก็ได้นะพี่น้องเนาะ เออบ่ต้องใส่น้ำปูนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่อนๆจังซี่มันสิแข็งอยู่แล้วเนาะมันบ่เละ แต่ว่าถ้าเป็นดอกใหญ่ๆบานๆน่ะต้องล้างน้ำปูนพี่น้องเพราะมันจังสิบ่เละ เกินไปเนาะพี่น้องเนาะเออนะคะ ถ้าเบิ่งบัดละแกงเด้อ พริกกะสิใส่ประมาณแบบว่าพริกตำพริกแห้งเนาะตำใส่กับหัวหอมบ่แอน ตำใส่กับหัวหอมเนาะเท่านั้นแหละพี่น้อง เนาะเดี๋ยวเบิ่งบัดละแกงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเรากำลังซอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ปีหนึ่งได้กินเที่ยหนึ่งเด้อจ้า เนี่ยแหละปีเพิ่งได้กินละจ้าปีนี้เพิ่งออกไปตลาดตลาดบ้านไอ้ คนอยู่ไอ้จังหวัดใดล่ะ เพิ่นมาขาย
จังหวัดใดเพิ่นมาขาย กรุงเทพก็สิบ่ค่อยได้กินปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
ทางขอนแก่นบ่หรือทางใด
แพงเด้อค่ะพี่น้อง
300อันนี้
โลตั้ง300เนาะ
ละ300
ถ้าอยู่บ้านเฮาก็สิบ่แพงปานนี้หรอกเนาะ อันนี้ค่าขนส่งค่าหยังเขานะ มันของธรรมดา แล้วก็ดอกมันก็บ่เฒ่านำดอกมันก็โอเคอยู่
ดอกใหญ่ดอกน้อยผสมกัน
ดอกใหญ่ดอกน้อยปน
ดอกใหญ่มันก็ บ่เฒ่า
แกงแซ่บ แกงอร่อย ตำแจ่วส้มๆบ่พอมีก็เฮาเอามีผักติ้วล่ะ
แต่เบิ่งใบบักขามมันบ่มี เฒ่า ผักติ้วมันก็ส้ม
มันก็น่าสิส้มได้เนาะ ให้มันส้มอุ้ยห่วยจักหน่อยมันจั่งแซ่บเนาะ เห็นแม่เลาแกงให้กินดอก แม่เลาอยู่อั่นแถวซี่แถวท่านเนาะ เราไปบ้านเราเราก็สิเอามาเขาไปเก็บมานะพี่น้องโอ้ แต่โดนละล่านี่เว้าค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ โอ้บ่ได้กินนะต้องซื้อสถานเดียวเนาะแอน
จ้ะ
ต้องซื้ออย่างเดียวเท่านั้น
ซื้ออย่างเดียวไอ้ ปกติทุกปีนี่ยายจากศรีสะเกษเพิ่นสิเคยส่งมาให้กินปีนี้เพิ่นบ่ว่าง ก็เลยบ่ได้ไปหาเห็ดก็เลยบ่ได้กินก็ต้องซื้อกิน
เขาบ่ว่างแล้ว
แล้วบ่ว่าง
เราไม่เวียกเฮ็ดเนาะ
ไม่เลือก
แถวศรีสะเกษก็มีอะเออศรีสะเกษก็มาหาก็ใกล้ๆกันเนาะ
หลาย
มันก็บ่ไกล
ทั้งศรีสะเกษก็หลายคือกัน
ศรีสะเกษเขาก็มี
แต่ว่าต้องไปหา
มันอยู่นำห้วยก็มีเด้พี่น้องน้ำท่าน้ำหูห้วยเนาะ เห็นในคลิปเขาไปเก็บโอ้ ได้ เขาว่าปลูกเอาก็ได้เด้แอน
แม่นอยู่ไม่เชื่อ
เฮ็ดอัน เออ
ปลูกอิหยังต้นอิหยังก็ต้นสโน
เฮาคือบ่ลองเอาไป เฮาคือบ่ลองเอาไปปลูกเบิ่ง
สวน
เอาไปปลูกสวนปลาจีนเฮาเบิ่ง เที่ยมันงามนะพี่น้องเนาะ <laughs> ปลูกไปหามันได้กิน มันก็บ่แน่ล่ะมันเห็ดไม่เชื่ออยู่ไสมันก็ขึ้นอยู่ หรือว่ามันสิขึ้นตามที่มันแบบเคยขึ้นบ่ เปิดแก๊สตั้งไฟแล้วนะคะพี่น้องเด้อถ้ามันเดือดใส่หัวไชไคร้ลงไปแล้วเนาะ พี่น้อง ถ้ามันเดือดนะพี่น้องเนาะ
จ้าน้ำกำลังเดือด ใส่บักพริกลงไป ปรุงเด้อค่ะปรุงเครื่องเด้อค่ะ บางคนเพิ่นลวกน้ำถิ่มว่าติ
อืม
อ๋ออันนี้เฮาแกงธรรมชาติ
แต่บ่ลวก
น้ำเห็ดออก บ่ต้องเอาน้ำมันถิ่ม
โอ้ยต้มอะไรเรื่องเยอะ ไปประกวดเขามีบ่แอะ
กูมีอยู่
ไม่
อยู่ข้างนอกอ่ะ
เออไปเก็บ
ให้พี่กรณ์เก็บให้ให้ก็ได้
ยังสองสามใบไอ้บักห้ำเก็บให้ก็ได้อยู่ข้างนอกอ่ะ ใบมะกรูด
อ่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปเด้อปลาแดกลงไปเด้อจ้า
ไอ้บักห้ำเก็บให้
กลิ่นปลาร้าฉุนไปทั้งครัว
ชวนหอมเลยพี่น้องเด้อ
ใส่ผงนัวนะคะผงแสบเด้อจ้า ปลาน้อยนึงเกลือโขกไปใน น้ำพริกแล้วนะ ตำ เดือดแล้วจ้าเดี๋ยวใส่ผักติ๋ว ตอนใบแก่นี่นะใส่ลงไปมันสิได้ สม แต่ใบอ่อนมันใส่มันสิฝาด ใส่ใบแก่มันลงไปน้ำ หอมบ่ไม่ไง หอมปลาแดก หอมเครื่องเทศเครื่องแกง
เอาตุลพี่แกง
จ้าใส่ผักอีตูเด้อแล้วล่ะ ใส่ผักอีตูหอมๆลงไป
ฝากซ่องเจ้าของนำแน่ ว่าซ่องแม่ครัวบ้านนอกสิฝากซ่องตุลพี่
แกงเฮ็ดมื้อนี้น้องสะใภ้แกงเด้อบ่แม่น แม่ครัวบ้านนอกแกงเด้อจ้า
มาซีมันแซ่บบ่ สิแซ่บอยู่ดอก
หอมแซ่บ อ่ะ ชิมกัน หอมผักอีตู่ ผักอีตู่กับบ้านนอกอะนะ ใบน้อยๆ มันหอมใบน้อยๆ ผักอีตู่อะ
มันหอมเนาะ
แซ่บ จ้า คลิปนี้ก็จะได้ลาไปแล้วเด้อจ้า อ่ะ ปิดแก๊ส กดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เด้อจ้า ช่องแม่ครัวบ้านนอก ฝากช่องน้องใหม่นำแหน่เด้อค่ะ ช่องไร่เกษตรสุรพีนะคะ ปลูกทุเรียนที่สวนปราจีนนะคะ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ